อาเจริญพรผู้อ่อยนมัสการปู่
เออเออจะเริ่มพร้อมนมัสการพร้อมกันเลย
ครับผม
อ่าครับผม
ครับนมัสการครับปูครับ
นมัสการครับปู
นมัสการค่ะ
เออจะเริ่ม
นมัสการครับปู
พร้อมเด้อต้องพรพระด้วยสุขพระด้วย บุญพระโชค
หลายปูมือนี่หลาย
ใจบุญพระ
หลายแห้ง
ใจ
ใจบุญพระโชค
ได้
คนมีโชคคล้องพระรวย
ละ
เออ
พิมพ์พระโชค
คำผ้าผ้าโชค
โม
หลายปูหลาย
โมเป็นไงเออบอกเราเลยจำไม่ได้เลยเนี่ย
มันหลายปูเบิดทุกช่อง
เป็น เป็นไดปูงวดก่อนเป็นไดแนงวดก่อนงวดที่ผ่านมาเฮาเป็นไดเลขเฮานั่น
โอ้ยเขาหกเจ็ดเลยเนาะ
โอ้งวดก่อนเข้าหกเกตเลยติ
โอ้ยหกเจ็ดเลยเนี่ยน้องเนาะเลย
อ้าวโอ้มันเข้าเลขน้องแมวมันบ่ปู
เขาเลยภูเขา
เรียกตั้งรักปุ๊บอะเจ็ดหกหนึ่งอันเนี้ย
อ๋อ
โอ้มันแม่นอีหลีแม่นแล้วแม่นแล้วบาดนี้เนาะงวดนี้เนาะ
เออปวดก้อนเขา
งวดนี้เอาคักก็เก่าเด้อใครก็จะเอาอ้ายแมวมานำบาดนี้อย่าเอามาแต่น้องมันนำเอาอ้ายมานำมันค่อยสิถือทั้งบนทั้งล่างบัด
งวดนี้งวดนี้จัดหนักเลยเพราะว่ามันเข่ามันเลียนเนี่ยมันเลียนหมุนติ้วติ้วติ้วไปเลยนะ
อื
หมายหมายถึงอิหยังหมุนเตี้ยวเตี้ยวนี่พัดลมบ่ปูคือใด
ม
แบบเป็นเทียนเลยนะเทียนตีเทียนมันมันตาเทียนเลยนะ
โอ้ยไอ้น้ำตาเทียน
อ๋อน้ำตาเทียน
อันอันนี้กำลัง
เออเย็นน้ำตาเทียน
อันนี้เฮาสิปล่อยเลขหยังก่อนนี่ปูนี่ปล่อยเลขหยังก่อนนี่
โอ้อันกับอันนั้นอันนั้นเพิ่นน่ะได้เพิ่นได้ปล่อยไปแตะก้อนพุ่นเพิ่นได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวหรือที่ที่ทบทวนก็ได้
อ๋อทวบทวนแหน่ส่องบ่ทันใดก็มีปู
เออส่งมันได้ทบทวนก็เลขเลขอะประจำวันวันศุกร์ปู
โอ้เลขประจำวันวันศุกร์
มัน มันมันมีเลขอะประจำวันศุกร์แล้วก็เลขอะเลขตั้งหลักมีอยู่มีอยู่ที่โต
เป็นหยังคือตั้งชื่อจังซั่นเนาะเป็นหยังคือได้ตั้งหลักปู
ก็ตั้งหลักแลนตั้งหลักเดินตั้งหลักเอาโชคกันเนาะเลขตั้งหลักเอาโชคเอาลาภนะ
ตั้ง ตั้ง โอ้ตั้งหลักเอาโชคเอาลาภบอกว่าแม่นตั้งหลักป่วยบ่ปู
มันตั้งหลักหนีเลย
อ่ามีตัวใดแน่บัดนี้ปูร่างวางรู้เลขตั้งหลักนี่
หาเลขตั้งหลักปูเลขตั้งหลัก
เอาหกสามห้า
เอาเลขตั้งหลักหกสามห้า
ที่
หกสามห้า
ที่ตัว
หกสามห้าสี่เลขตั้งหลัก
เออหกสามห้าสี่เออบางนี้จับคู่ให้ได้ตัวเดียวเลยเน้นๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวได้ปูได้จะเขียนยังวันได้เขียนอยู่เดี๋ยวนี้ เลขหลักวางสั้นใจจะว่าเลขตั้งหลักต่อมาอันตรายพวด
เออเป็น
เลขหลัก
เลขหลักว่าซั่น
เออเลขหลัก
โอ้ยมา
เออเลขหลักแต่อย่าว่าเลขตั้งหลักตัวคือจังสิเตรียมพร้อมอยู่บ่เศร้านี่เว้ย
เออ เดี๋ยวว่าเห็นเพิ่นว่าว่าไปว่าเพิ่นเป็น
โอ้ยตัวหนังสือก็ได้
ครับเอา
ตั้งหลักเออ
มีหกอย่างแน่ปู
หกสามห้าสี่
หกสามห้าสี่
สามห้าสี่เนาะ
อ่าได้เลขตั้งไอ้ได้เลขรักแล้วบัดนี้ก็จับคู่ตัวเนาะปูเนาะ
เออจับคู่ได้จับคู่เด้อเป็นสามตัว
ครับ
สามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งนี่ละ
ครับ
เมษานี่ละเป๊ะๆเลย
ครับมีตัวใด มีตัวใดเนี่ยปู
เออเก้าเอาเขียนเก้า
เก้า
เขียนเก้า
เก้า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 
สามห้า
เก้าสามห้า
เก้าสามห้า
เก้าสามห้าเลขจับคู่
เก้าสามห้าเลย
เออ
จับคู่สามตัวบนเท่ากัน
สามห้า
อืมสามห้า
มานี่เออตอนนี้สองตัวล่างบ่
สองตัวล่าง
เนี่ยเอาแค่นี้เรียกว่าให้หลายเนี่ย
โอ้
ครับผม
โอ้ย อย่าให้หลาย
แข็งแข็ง
ขอบคุณครับปู
หลาย
เออว่าเห็นแบบโยมพอบุญเพื่อตกไปหมู่ไหนก็ว่าจะให้หลายอ๋อเหมือนมันมันมีเงินให้ขายของก็หมดแล้ววัน
มันเบิดเลยที่ขายเขาก็ได้
แมนกับปู FC เงินหน่อย
อืม
นี่ละน้อยๆท่านนี่นะเป็นแกนมานี่เลขสองตัวล่าง
สองตัวล่างเนาะปูเนาะเอาตัวใดเนาะ
ห้าหก
เลขสองตัวล่างห้าหกไปเลย
ห้าหกไม่ใช่เขียนไว้เลยเขียนไว้
แล้วก็แล้วก็เก้าห้า
เก้าห้าเนาะ
เก้าห้า
เออ
อืมครับผม
นี่ละ
มีเท่านี้เห็นบ่ปู
สองตัว
โอ้แขนแขนครับ
แต่ว่าญาติโยมเดียวเอาหกกี้ก็เอาก็ได้หกกี้นี่ครับแต่แต่มาคือกัน
เนี่ยหกสี่กับเป็นตะมาคือกัน
ตัวมัน
กันมาพูดกันเนาะ
ตัวกันตัวกันตัวกัน
เป็นตัวกันเนาะ
เขียนไว้เลขตัวกันหกสี่
เขียนเขียนมาทั้งหมด
เออเอาขีดไปโลดขีดไปโลดค่อยวงกลมไว้
เขียนไว้เลย อืม
หกสี่เน้นตัวไหนปูนี่ห้าหกเก้าห้าหกสี่นี่
เน้นเก้าสามห้า
เลขสามตัวเลขเก้าสามห้าไว้สั่งกัน
เอาเน้นเก้าสามหาเน้นสามตัวสำคัญสองตัวเน้นตัวไหนปู
เดี๋ยวปากกา ปากกาห้องไหม
ห้าหก
อันนี้ปากกาไอออก
วงกลมแน่สีแดงนะ
ไม่ต้อง
ห้าหกนี่บ่ต้องกลับเป็นว่าปู
ห้าหกไม่ต้องกลับ
สีแดงว่าวงกลมเลยนะ
ไม่ต้องกลับ
เบิ่งแม่ก่อนสิ
คันสมมติว่าเฮาไปซื้อแล้วให้เฮานั่งถาวเงินรถบ่ต้องกลับมาแม่นบ่ปู
กา อันนี้ของไอโอ
เออนั่นแหละไม่ต้องมากลับมาได้ถามต้องเงินอย่างเดียวได้เป๊ะได้
เออค่อยได้แล้วค่อยกลับมาเนาะปูเนาะ
อ้าววงเก้าสามห้าไหมปะ
วงเก้าสามหา
นอกนั้นร่องนอกนั้นบ่ร่องนอกนั้นตัวร่อง
อันนี้ของไอปอมันติดอยู่
โอ้นอกนั้นตัวรองเนาะปูเนาะ
มันจำได้อยู่มันเป็น
กันสองตัวเลยปู
เออ
เส้นของเรา
เออ
ห้าหกห้าหก
ห้าหกว่ะ
บอกแล้วปู
ห้าหก
บนบนบนกันถามหา
อืมแม่น
เออ
บนจะสามห้า
บนก็สามหาบนสามหา
บนกันถาม
บนตามหา
บน บนสามห้านะ
ถามหาก็ก็ผ่านก็ก็เข้าหาผมที่ละ
สามห้ากับเก้าห้าบนเนาะบนเนาะอืม
อืม
กันกันตัดเอาตัดตัดเอา
เอาละเลขเสียเสียผูกข้อปูน่ะได้ละไปปู
บน
เกียรติผู้พ้องผู้พ้องอะไร
เสียเสียผูกข้อตาย เสียผูกข้อตายว่ามันเสียผูกข้อปูเด้อเราผิด
เฮ้ย กลับมันมีหัวพ่อได้กลับ
ฮะโอ้โอ้มีเลขดับจังกันเนาะเอาเลขได้เลขดับจังกัน
เห็นว่าเลขดับบนหลักหน่วยตัวเดียว
บนหลักหน่วยตัวเดียวเลย
ดับหน่วยพ่อมีต่างหากบ่ปู
เออหลักหน่วยพร้อมเลย
ดับตัวใดปู
เขียนเลยหก
พระ
ตัวไหนล่ะปู
หกตัวเดียวหกตัวเดียว
หกเลขหกตัวเดียว
หกตัวเดียวหกตัวเดียว
เลขหกตัวเดียว ดับหลักหน่วยเนาะ
หน่วยบนเนาะปู
เออหลักหน่วยบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว
ครับ
ล่างบ่เกี่ยว
หน่วยบนหน่วยบนหน่วยบนนั่นน่ะตัดไป
มานี่เลขที่มาด้วยกันมานี่เลขที่กอดคอด้วยกันกอดคอกันมารางวัลที่หนึ่ง
โอ้เลขที่กอดข้อน้ำกันมารางวัลที่หนึ่งเนาะ
งวดนั้นก็เก้าศูนย์ห้าเลยโว้ยสามตัวเลยเนี่ย
เลขมาด้วยกันบ่นี่
เอาแม่กลับ
เออเลขมาด้วยกัน
เอาเลขมาด้วยกัน เลขอีหยังปู
เจ็ดเจ็ดสอง
อีหยังก่อปู
เจ็ดเจ็ดสองบอกปู
ดีใจเกิน เป็นไง
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เลขที่ที่มาน้ำกันเจ็ดเจ็ดสองว่าจันปูว่า
เจ็ดเจ็ดสอง
เออ
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ด
เลขแม่น้ำกันเจ็ดเจ็ด
เออ
เจ็ดเจ็ดสอง
สอง
ครับ
เขียนเลยปะเจ็ดเจ็ดสอง
อ่าเจ็ดเจ็ดสอง
เอา
อ๋อ
นี่เลขเลขเพื่อปุ๊กมันมีเลขเลขเพื่อปุ๊กเนี่ย
โอ้ยโอ้ยปูปู
ปาดโถ
เด็กเพียฟุก
ปูปูมันสิเต็มหนักขนาดนี้ปูนี่
หมดหมองเขียนแล้ว
ขอบคุณครับปู
เด็กเรือฟุก
เลขเพื่อฟุกเอาเอาเอาไป
เพื่อพวกเอามีเลยเพื่อ
เอาเพื่อ
อ่าเลข
ว่าว่า
เอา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 
เอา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 ปูเอา
เลขเพื่อปุ๊กว่า
เพื่อพวก
เลข
เลขเลขเพื่อปุ๊กของกู
เอา
เอา
ตละ
เออ
จัดไปปูจัดไปจัดไป
เด็กเพียฟุก
เพื่อพวกว่าสั่น
ศูนย์ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ตัวเดียว
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สั่นปูว่าเอาเอาจด
แรกๆเขาว่าเอาไว้ซ้ำนี่แหละ
เอาเอาจังที่ซะอย่าว่าเพื่อพวกเอาเลขมามืดซะ
เออไปมายาวเดี๋ยววันนี้ เด็กเพียฟุกว่าซั่นเจ็ดศูนย์ห้า เด็กมามืด
เพื่อมันปุ๊บนะเลขอันนี้มันเป็นเลขประจำปีย่อมพอเลขเลขมันออกมันออกเดือนของอ่าเมษานะที่หนึ่งนะ
เอาไปเอามาเต็มหน้ากระดาษ
ครับ
ออกเลขเลขมันออกปีกายนี่มันออกสองเจ็ดศูนย์แต่ว่าบอกสามตัวเอาแค่เจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์เนี่ย
ครับผม
เอออันเขาเรียกว่าเลขเลขกันตายก็ได้เดี๋ยวเราเลขกันตาย
ว่า โอ้เลขกันตายเนาะ
กันกันกัน
เพราะว่า
อ่าไอ้วงเล็บตั้งหลังไว้เนี่ยกันตาย
มันสิมาออกน้อยนี่
เอาไปนี่ซะกันตายเอา
เอาเอาแบบบูบูเนี่ยเอาเอาแบบเอาแบบไม่นะว่าเอาซ้ำผู้อื่นเนี่ย
เอากันซื้อๆซะอย่าว่ากันตายดอกกันซะ
โอ้เลขกันเนาะกันเอาเอาบัดนี้มีเลขหยังอีกบัดนี้ปู
เออเอากันซะอย่ากันตายเถอะ มันสิได้ขนาดที่สองเลยว่ะนี่ปู
มานี่มานี่เลขเทียบภูข้อคนนี้หาง
แม
โอ
เดียว
โอ้
่
ย
้
บัดนี้
หน้าที่สอง
มีหมองอยู่ปูมีมีอยู่ตรงนี้หน่อย
เลขเชือกผูกคอปู่สารคาม
มีหมองอยู่เรียก
หางเดียว
เว้นวรรคเนี่ยเด้ออย่าเขาสิเข้าใจผิดเด้
ผูกคอตายตรงนี้เชือกผูกคอตาย
เออ เลขเชือกผูกคอปู่สารคาม
เอาเทียบภูข้อผมสารคำ
เว้นเนี่ย
เอาหนานี้เลย
เออ
เอาหน้านี้เลยเนาะ
เอาหนานี้เลยครับ
เอาสองหนาแล้วปู
หน้าที่สองแล้วปูขึ้นหน้าสองแล้วบัดนี้
หาแล้วคือเขียนหลายหนาแต่นอกบ่เมื่อว่าเดียวหน่อยๆมันหลายตัวเลย
มันเขียนตัวใหญ่ปู
หกหกห้า
หกหกห้า
เลขเสียกผูก
ตอนนี้นะ
เลขเสียกผูกคอ
ตอนนี้เราไว้สั่นปูว่า
อ่ะตัวเดียวว่ะปู
ของของหาตัวเดียว
เดียวตัวเดียว
บัดนี้
ขันขันตัวเดียวเสียเอาไว้นี้
หา
FC งงเลย
ยังยังเหลือน้องแมว
หนูน้องแมว
เดี๋ยวน้องแมวเรียกว่าน้องแมวตัวเด็กเด้เด็ก
อ๋อเอาเอา
หกหาดาวไหมห่วย
เด้บ่
ยังเหลืออีกอยู่
เออ
บ่
เป็นหกสอง
แมวนี่แมวนี่แมวจักตัวปูพอสิบตัวไปเดียว
แมวตัวเดีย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 ว
ฮะ โอ้บ่ว่าแม่นผู้ใดเอามาก็มาเอาเบิดสิได้เตรียมกระดานไว้อีกหนาหนึงนะตัวเดียวนึงแม่นบ่ว่าเป็นหยังหรอกซั่นเนาะ
ตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวแมวว่าหลายตัว
โอ้
แมวตัวเดียว
ครับ
เออ
เกือบสมัคร
เขียนได้เขียนได้น้องแมว
โอ้ยตัวกลายเป็นตัวน้อยแล้วบัดนี้
น้องแมวปู่สารคามเขียนได้เลย
เลข
อ่าน้องน้องแมวปู่สาร
เออ
เลขน้องแมวเนาะ
คาม
บ่
อ่าน้องแมวปู่สารคาม
เลขน้องแมวปู่สารคาม
โอ้สูตรนี้เขาตอนนี้แม่ครู่บอกลง
เอาเขียนนะ
เลขหยังปูเลขหยัง
แม่ครู่ ใช่ไหมเอาสูตรนี้ลงว่าเอาสูตรนี้ลง
เลข ห้า
มันเสีย
ห้า
มันเสียมันก็เลยนั่น
หาตัวเดียวบ่ปู
บอกอีกตัวหนึงอีกอะหก
ห้าหก
ห้าหก
เออ
เอาเป็นจะได้แมวคือให้กระยอดกระเหยียดจังซี่เนาะ
สามตัวมันเนี่ยสามตัวมันเนี่ยวันมันเนี่ย
ว่าเขาเขา
เอาเว้ามาเลยปูเว้ามาเลย
ห้า
เว้า
ห้าหกแปด
เว้าเที่ยเดียวนี่แม่ปูใหญ่ไปเว้ย
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ห้าหกเจ็ด
เออห้าหกแปด
เออห้าหกแปดเขียนไว้ฮะ
ห้าหกแปด
โอ้ความหมายปูสิเว่าคือกล่องสลากแหม้
โอ
ห้า
เออเออ
ห้าหกแปดตัวนี้
ห้าหก เออ
สองตัวมีบ่ปูสอง
สองตัวมีแ
ตอนแรก
สองตัวล่าง
ปดเจ็ดตัวเดียว
ว่าเขาหยุดเลยซื้อเลย
แปด
ล่าง
ออก
แปดเจ็ดบ่ปู
ว่าเสร็จแล้วเอ้าเสีย
เออมัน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 มีสามตัวนี่มันมี
สองสองตัวล่างข้างบนสองตัวล่างข้างบน
เอ้า
สองตัวนก
ปูสอง
แปดนาทีมันก็ต้องออก
สองตัว
สองตัวล่างขีดเขียนไว้ดี
เฮ้ยแม่นี่เลย
เอาเส้นนี้เนาะแบบ
เรียนเรียน
แปดเจ็ดตัวเดียว
ลางนี่ลางอะไรบนนี่
สองตัวล่าง
อ๋อมันประมาณ
อันนี้บนนี่นี่
อืม
อืม
ลาง
แมวแปด
วันนี้น้องแมวได้ได้ได้ทั้งล่างทั้งบนไหม
อ๋อ
แปดเจ็ด
น้องแมว
ตัวความได้สักหกเจ็ด
บน
อืม
ได้ตัวเดียวหกเอ๊ะ
ถึงล่างหมดเลยไหม
นี่ล่าง
เอาล่าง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 
เอออ่าบันนี้เขียนล่างมานี่
น้องแมวล่าง
น้องแมวล่าง
เขียนว่าถึงแล้ว
น้องแมวล่างน้องแมวบนเนาะเหลือแต่น้องแมวเครื่องมีบ่ปู
เริ่มสับสน
แมวเครื่องมันมีหนุนหมดแล้วมันนี่ก็อาจจะเอาเมื่อที่มาเอาเอามาอีกก็ได้เนี่ย
บ่
ถ้าเดี๋ยววันมือออก
อันแปดบอล
อ่าเว้านัวหัวมวนน้ำปูเสียเด้ออย่าว่าผู้ขายจะเรื่องพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเด้อปูเอ้ย
เออ
บอก
แปดเจ็ดแข็งแข็งเลยนะปูเนาะแปดเจ็ดนะครับเนาะ
แต่แอฟที่แอฟแอฟที่มา
เอฟซี
อันพอเฮห้าเพิ่นยังว่าตลกว่าซั่นเพิ่นว่าก็พอเฮห้าว่าซั่นโอ้เพิ่นเพิ่นว่าพอบุญพาโชค
อืม อืม เออเพิ่นเพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่รู้จักบุญพาโชค
ลงเสียงลงเสียง ลงเสียงลงเสียง
หลงเสียงบ่
ว่าเว้ย
บุญพารวย บุญพารวย
เพิ่นว่าแต่พอเฮห้า
บุญพาโชค บุญพารวย
อืมนี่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 ได้ได้ก้อนหมูได้มือเนี่ย
โอ
แม่นบ่
้
เลขน้องแมวนี่ได้ก่อนหมู่บ่ปู่
มันเนี่ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เบิ่งแล้วด้วยฮะก็เพิ่นก็ทั่วมาอยู่เนี่ยท่านให้เพิ่นเนี่ย
อืม
จัดไปปูจัดไป
ผู้ที่การตัด
เบิดแล้วไปปู่นี่เบิดไปนี่
เมื่อแล้วเมื่อแล้วเรียกว่ามันสองนาแล้วไหม
บ่
โอ้ปูอยู่ปูก็จักว่าได้สองครับผมครับผม
ได้ยินแล้วเนาะได้ยินแล้วของหนาแล้ว
เออ
ครับผมครับผมโอ้ยสุดยอด
มันก็บ่หลายโตดอกปูพ่อแม่นนะครับ
กูได้ไปเห็นปูขึ้นสิหัวหล่อดีเนาะ
มันก็บ่หลายโตดอกมันเขียนตัวใหญ่ซื่อๆครับ
แม่นโอ้ยเราใจดีปูใจดี ใจดีค่ะ
เออ
อยากเข้าไปเด้ออยากเข้าไปไปที่
ครับผม
เออเอา
อยากไปเห็นเราเอออยากไม่พ่อนบอกว่าเตรียมไปเตรียม
มีมีหยังเพิ่มเติมบ่นี่ปู่เอ้ยมีหยังเพิ่มเติมบ่
อันนี้เน้น บ่เน้นสิเน้นนะ
เน้นเน้นมาเน้นมาเน้น
เน้นเนี่ยเน้น
เน้นเน้นเน้นปูเน้นเน้นเน้น
มาปู่
เน้นก็คือเก้าสามห้า
เก้าสามห้า
เก้าสามหาวงไว้แล้วปู่
ครับผม
ครับวงไว้แล้วครับ
อันนี้ก็ห้าหกห้าหกล่าง
ครับผม
ห้าหกล่างเน้นไปแล้วปู่
ห้า ห้าหกล่าง
เออน้องน้องแมวนี่เอ่ออันอันอันเทียบผูกข้อมันเข้ากันแล้วเลยบ่เน้นเนี่ย
ครับครับ
โอ้เสียกเสียกผูกคอเนาะ
ครับ
อ๋อ มาหกหานบอกปูครับ
เข้ากันแล้วบ่เน้น
อาบเอาเลย
เทียบผูกข้อมันเข้ากันครับมัน
เอ้า
คำนวณแล้วเลยบ่บ่เน้นแต่ว่าเป็นเน้นพุ่นเน้นน้องนี่
เสียไป
ครับผมครับ
เอา
น้องแมวเน้นหกแปด
หกแปด
หกแปด
น้อง น้องแมวเน้นหกแปด
น้องแมวเน้นหกแปด
แสดงว่าเป็นตัวบน
กล้องขอมานั่น
อันนี้เน้นบนนี่หกแปดนี่
หกแปดเน้นบน
มาในล่างนี่เน้นแปดเจ็ดแปดเจ็ด
โอ้ยจะมันบ่งามตรงซื้ออะไรครับ
เอา
ล่างเน้นแปด
ล้างเน้นแปดเจ็ด
ล่างเน้นแปดเจ็ดนี่เด้
วงกลมไว้
จริงมันหลอกนี่
วงไว้
มานี่มานี่เลขนั่งสมาธิว่าเอาจิ
ไปแล้ว
บ่บ่ โอ้ย
เอาเอาปูเอาเอามารถมันกำลังสีเตรียมแล้วเสียดายกระนากระดาษ
เอาเอา
เตรียมเตรียมนะ
ครับ
นั่งสมาธิหกแปดเจ็ดแปด
หกแปด หกแปดเจ็ดแปดเอา
เอามันเข้ากับเลขน้องแมวตัวนี้ปู
โอ้ยมันเลขเก่ามันเลขเก่าเนาะมันเลขเก่าขันมันตรงกันแล้วเลขนั่งสมาธิมันตรงกันแล้ว
เออ เอาบ่ลงก็ได้บ่ลงก็ได้เขาก็ตัวเข้าแม่นั่งสมาธิได้ตัวนี้ละ
เอาเขียนรถเขียนรถ
เลขนั่งสมาธิปูเนาะ
อ่าเพิ่นสิได้เอาไปวิเคราะห์นำว่าเออมีเลขหยังแน่มันหลายตัวเพราะหยังหลายตัวเพราะว่ามันได้ตรงกันจังซี่นะ
ครับ แมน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 
ตอนนี้ FC ถอนหายใจแล้วปู
อาจารย์บอกเด้อ
เอฟที่ก็พิจารณาเอาแล้ว
ให้มันเข้าเด้อวันจะสิได้พ้นพระเลยสิได้ไปหาอยู่วัด
มันหลายตัวก็ค่อยแบ่งเอาค่อยต้อยไปต้อยต้อยตัวนั้นต้อยตัวนี้ก็
เลขเลขนั่งสมาธิได้ตัวใดก็ปูหกแปดบ่กับเจ็ดแปด
หาแล้ว
หกแปดเจ็ดแปดเออ
หกแปดเจ็ดแปดโอเคครับผม
โอ้แปลว่ามันตรงกันหลายอย่างหลายแนวอยู่ตัวนี้
เออมันตรงกันเนาะธรรมดาเนาะ
เออ
งวดนี้มันใจร้ายปานใดปูงวดนี้มันใจล่างหรือมันใจบน
วันนี้วันนี้ อันเออมันก็มันใจบางครั้งแล้วโยมพออัน อันเอาเอาเชือกแก้ข้อวันนี้เลยนอนเลยนอนแต่ว่าที่หลับไปเลยตื่นเช้ามาเสียงยังข้อข้าข้อทอบอ
อ้าว มาหลายแนวตัวนั้นนั่งสมาธิบ่แล้วมานอนสมาธิอีกตัวนี้
เออนอนสมาธิอีกวันนี้เชือกก็เอาแค่ข้อไว้เด้
เสียเก่าใส่ข้อไว้อยู่ในขณะนั้น
โอ้ยนอนตื่นขึ้นเรียกขึ้นไม่เอ๊ะถึงผู้ใช้ตัวเขามันผีบ่พูดว่าผีมันบ่พูดใส่ให้ตายข้าที่
โอ้ยสมว่าผีลักพูดเสียเข้าไปเนาะนี่เนาะ
หลับเออวันนี้ผีก็บอกทีเด้
ผีบอกว่าไหนปู
ครับ
ก็บอกว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อหลวงปู่เอ้ยว่าซั่นหลวงปู่จะเป็นบ่ฮักพิงฮักหยังบ่ว่าวิญญาณเล่ร่อนบ่ว่าวิญญาณหยังบ่วิญญาณบ่แม่นพี่แม่น้องก็เท
อืม โอ้ สาธุสาธุปู
ผู้ขาบ่มีหยังดอกว่าผีว่าผีตัวนี้ว่าผู้ขาบ่มีหยังมีแต่หัว
อื
ได้ซื้อ
หัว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  ไปเลยตื่นขึ้นมาอืมมึงข้าก็เดินหัวห่างหัวหกเนาะ
อื
โอ
อื้
ม
มหัวหางหัวหกแม่นี่ปูปูวงไว้ละปูหัวหางหัวหกปู
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หาหกหกหาแถวสารคามบ่มีหมองลอตเตอรี่สิซื้อแล้ว
อืมอยู่นี่ครับผม
แถวนั้นเขาบ่ส่งลอตเตอรี่ไปขายบ่ปู
เพิ่นเขาเจ้าเขาเจ้าเบิ่งเงิน
มันเสียดาย
พอดผ้ารวย
อืม
มันมันออกไปแล้วแล้วมัน
หืมบ่มีไปเลย
เบิ่งพรผ้ารวยตัวพรผ้ารวยลงก่อน
แม่น
ก็เจ้าทั่วมาเสียงมือมันปูมันดังแล้วว่าซั่น
อืม
หกหกหา
เอา
เจ็บผูข้อ
ออกเลยไม่ได้
พรผ้ารวยมันบ่เอาสักมื้อแล้ว
ครับ
นี่กับบันทึกอยู่มั้ง
มันบ่ได้จะออกเลย
เอา
ต่อต่อ
แต่จะจำนี่ตัวละเนาะปูเนาะ
เออทำนี่ละทำนี่ละพวกพวกก็ดีเนียนจะห้าหกหกห้าล่างไม่ต้องกลับ
ปูแล้วที่
มักมักแห้งเจ้าว่าแบบนี้ขับมันบ่ออกตัวนี้เด้อ
ออกตรงไม่รถบ่ปู
มันเพิ่นเต เออ มันสิเพิ่นเตเก้าหกเก้าเออเก้าห้าคนแล้ว
เอาเพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกเนี่ย
มีเพิ่มอีกว่าปู
บ่บ่ได้เพิ่มนะเก้าห้ากันมันบ่ก็เรียกเก้าห้านะ
กันกันไว้บ่ปู
อืม
อ่ากันไว้ก็เก้าห้าก็อยู่ในอัน
อ่าเอาเก้าหาเพิ่มกันได้
เก้า
เขียนแล้ว
ไม่แล้ว
สามห้าเนี่ย
เขียนแล้ว
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
โอ้บอกนี่เราบอก
มีแล้วเข้าหามีแล้ว
อืม
ผู้ให้แล้วครับผู้ให้เข้าหาแล้ว
เออ
จนแจจำไม่ได้
เออ
เอา
ครับ
เอาซ้ำนี่ตัวมันนี่ก็สิรบกวนปูซ้ำนี่นี่บัดนี้ปู
กูจะได้เกลือเขามาหมาหลายหมาหลาย
เออก็กินข้าวข้าวให้พ่อแท็กซี่ตัว
เอาเอาให้พรปูให้พร
เออเจริญพ่อเด้อแอฟที่ของเงินร่วมบ่บุญป้าโศกพารวยป้าโศกหรือพารวยเหรอป้าโศก
พาทั้งพาโศกพารวยปู
ถอนนะเนี่ย
ใจบุญผ้าโศกใจบุญผ้ารวย
ครับ
เมื่อนั้นเรื่องมาช่องแน่ๆต้องเออสุขพ่อพ่อผ้ารวยสุขผ้ารวยหลายช่อง
อืม
พิมพ์ผ้ารวยคล้องผ้ารวย
พิมพ์พารวยคล้องพารวย บุญน้ำโชค คนมีโชค
คำผ้าผ้าโชว์
คำพาพาโชคครับปู
ภาวนา
เอาละ
ไปหน้าบ้าน
นี่มันไม่น้อยเนาะ
หลายปูหลาย
โอ้หลายมื้อนี่
ทีมงานนี่มันตอนนี้นะแอฟที่ก็อยากกดช่องนั้นต้องได้ก็กดไปเลย
ตั้งมาร่วมตัวกันสัมภาษณ์ปูนี่
กดไป กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเลยครับมันก็สิขึ้นติ้วมาหาแต่ที่นี่เห็น
สาธุปู
ปู่สารคามน้องแมว รับประกันร้อยเปอร์เซ็นคือหกแปด
อ้าวมบหงขาบ่ปู
แปด แม่นจังไหนเนาะบัดนี้
ลงทุนหงขาไปหลายแล้ว
น้อง
หงหา
ดิ
น้องแมวน้องแมว
ล้างหงหาล้างหกแปดบน
หงขาล่างของเออ
ผมนั่นคนละอันดิ
แล้วก็ห้าหกกับห้าหกล่าง
ครับ
เออ
เออหกแปดบนเนอะ
ใครแน่ใครแน่
ครับ
ซื้อรถตัวนี้ละ
ครับผม
แล้วก็ยังบ่นำถ้าบ่นำหกแปดก็สิดังเนี่ยป่านนี้มัน
สองพันกว่า
อย่างนี้เจ้าพระเจ้าว่าขายลอตเตอรี่ว่า
ว่าที่จะซื้อ
มันหายากเลยหลวงปู่ตัวนี้หลวงปู่ปล่อยไว้ว่าซั่น
สามสามสิบบาทแง่
อืม
ออกมาออกอีกนะสะ
แต่ว่าปู่สารคามมีแต่ดังกับดังนะ
No
ดังตัวเนาะ
อันนี้ว่าเนี่ยเจ้าวิธีการ
นี่ สามสี่สี่สาม
เออ
อ๋อครับ
เขาสิปิดอยู่เด้หกแปดหลวงปู่ก็เลยว่าซั่น
ครับ
เออแต่ว่าอันกายโยมเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง
เอา สาธุ
หายจากหายจากโรคจากไข้เออกินเออยายุทนะเด้อยายุทนะนี่ ผู้ใดบ่อยากเฒ่าอยากแก่ผู้ใดบ่อยากป่วยอยากเป็นโรคเป็นไข้กินยายุวัฒนะ
นี่หยังล่ะอยู่วัฒนาปู
หัวบัวบก
ฮะ
หือ
หือ
หมูบัวบก
หัวบัวบก
หัวบัวบก
หัวบัวโบก
หัวบัวบก มันอยู่หม่องใดของประเทศปู
มาเอาเด้อ อยู่วัดปู่บ่เอิดอยู่วัดปู่บ่เอิดมาเอา
โอ้ยที่ไปหาปูมันไว้ไว้นี่ละ
อันอันอันกลมๆมันโคโลเคเลนบ่ปู
เออไอ้หัวโคโลเคเรนั่นแหละหัวบัวบกอะใบมันคือใบบัวนั่นละ
มันตีนสร้างตัวหัน
โอ้หูจักแล้วปูหูจักแล้วอยู่เงียนมีอยู่ มันกินได้เลยบ่พาตัดกินได้เลยบ่ครับ
เตี้ย ปานปานต้มสดๆเลยเหรอเขาล้างดีๆเขา
อ๋อ อ๋อ
หัวบัวบกหมายถึงว่าพักนอกนี่บ่ปู
บ่ใช่หลาย
บ่แม่นนี่ตั้งหาก
หึ บ่
หัวมันซ้ำกับปั้นพี่ซ้ำพี่
หัวบัวบกนี่แปล
ซ้ำสองกับปั้นนี่
ว่าปลูกเอาบ่
บัดนี้ล่ะบัตรบัตรบุญพระรวยสิส่งพรพระรวยไปเอา
ปลูก
กินกันแก้โรคอะโควิดอะ
มา ถ้าจะสื่อหาหลายเรื่องบ่สองเก่ากับสอง
มันมี ตะไคร้ข่าขิงแข้งนี่ละ
อืม
เอาตัวไหนเอาตัวไหน บ่รู้
เออ
บ่เอากับ
กินมื้อนี้ล่ะใส่เอิ่นต้มกันอยากแก้โรคหัวใจกับใบเตยโรคหัวใจวายหัวใจ
แต่หัวใจว่า
ไม่ดีหัวใจรั่ว
ใบเตยอยู่เฮียนฟองหลายค่ะ
อืม
เออเดี๋ยวแอฟที่เด้อแอฟที่ฟังเด้อนี่ยาสมุนไพรอยู่ในบ้านเฮานี่
ครับผมครับ
ถ้าเป็นเบาหวานก็ต้องต้มรากรากอ่าราก
ไม่เหรอ
เตย
วันที่แล้ว
งอกเตย
เงาเตย
ไม่น้อยวะ บ่ไม่
อืม ถ้าโรคหัวใจ หัวใจไม่ดี หัวใจสั่นหัวใจคอน หัวใจรั่ว หัวใจต้องใบมันอย่างเดียว
ใบเตยเนาะปูเนาะ
หัวใจดอก
โอ้สิได้ไปเอามากินอยู่บัด
เออใบเตย นี่แหละนี่แหละสมุนไพรปูอยู่ได้ยอดสมุนไพรที่เดียวนี่ย่างอยู่กลุ่มคุยอยู่นี่อยู่หน้าศาลานี่แข็งแรง
อืม
หัวใจอ่อนแอก็กินได้เนาะปูเนาะ
สี่สามสามสี่ออกมาออก
แต่หัวใจอ่อน
ครับ
หัวใจอกหักไปกินได้
จำได้
อกหักให้กินได้
อืม
ว่าแต่อกหักไหม
อืม
เออกินได้หมดหัวใจมีคู่ หัวใจไม่มีคู่กินได้หมดละ
เฮ้ย
กันเนี่ย
สาธุ
เออ เออเจริญพรเจริญพร
คร
สาธุคัรับปูสาธุครับ
บผมครับครับครับสาธุเอาซ้ำนี่แล้วปูนะ